Stand by. อย่ากระตุกไกลนะ ค่อยๆบีบ ค่อยๆลั่นไกโอเค เยี่ยมมาก
เยี่ยม
เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอเค อย่าชะล่าใจนะอย่าชะล่าใจนะ อย่าชะล่าใจ เยี่ยมมาก โอ้อย่าวาดปืนขึ้นบนฟ้านะครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ถูกแล้ว
ไม่เป็นไร
ถูกแล้ว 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 โอเค ค่อยๆเดินไป
เข้า
โอเค
ซ้ำซ้ำ
อีกหนึ่งนัด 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 โอเค นิ้วออกนอกโป่งไกค่อยๆเดินไปข้างหน้า ดีมาก ดีมาก ยิงหนึ่งนัดแล้ว ยิงหนึ่งนัดแล้วมันจะลูกหมดนะ
ยิงเลย
โอเค ไปเปลี่ยน magazine ก่อนระวังแนวปืน
ตรวจ magazine
แนวปืนชี้ไปข้างหน้า โอเค แล้วกลับมายิงเป้าเดิมอีกทีนึง ระวังแนวปืนนะครับ ดี ช้าๆ อย่าลงล่างมาก โอเค ตอนนอนระวังด้วย นิ้วออกนอกโป่งไกโอเค เนียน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 
ไม่ต้องปัดพี่ไม่ต้องปัด
ซ้าย
จับปืนดีๆครับ
ศูนย์หน้ากับศูนย์หลัง อย่าย่อเข้ามามาก ผลักออกไปนิดนึง โอเค กลับแน่นๆ ค่อยๆลั่นไก ค่อยๆลั่นไกลงพื้นหมดแล้ว ค่อยๆบีบ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักที่นิ้วชี้ จำการยิงช้าของเราได้ เล็งศูนย์หน้าให้ตรงศูนย์หลัง
เดินไกลดี
ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักที่นิ้วชี้ ศูนย์หน้าให้เสมอศูนย์หลัง เราไปเพิ่มน้ำหนักที่นิ้วชี้เร็วเกินไปนะครับ เห็นศูนย์หน้ากับศูนย์หลังช้าๆ ให้เสมอกันค่อยๆบีบเพิ่มนิ้วชี้เหมือนยิงเป้ากระดาษ
ๆ
ภาพนี้แหละจำภาพนี้ไว้เหมือนยิงเป้ากระดาษ
เหมือนเมื่อกี้เลย
ให้นึกถึงภาพนั้นไว้ ให้นึกถึงความรู้สึกนั้นไว้
ช้าๆ โดนแล้วโดนแล้ว
เป้ากลางนะ นึกถึงความรู้สึกนั้นไว้ หลอกตัวเองทำยังไง ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักที่นิ้วชี้ทำยังไง
ใจเย็นเดินไกลดีๆ
อีกหนึ่งนัดนะนัดนี้วัดผลนะ นัดนี้วัดผลแล้วนะ เพิ่มน้ำหนักที่นิ้วชี้หลอกตัวเองให้ได้ มีอีกไหมมีอีกไหมโอเค ไป เอาเปลี่ยน magazine เร็ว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 ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน อีกนัดเดียว อีกนัดเดียว ทำยังไงก็ได้ให้มันโดน
ใจเย็นๆครับ
ช้าๆไม่
เป้ากระดาษ
ใจเย็น
เป็นไร
หลอกตัวเองเทคนิคนี้
จับศูนย์ให้ดี
ใช้ได้ตลอด
เดินไกลค่อยๆเดิน กระตุกไกล
นิ้วชี้เรามันทำงานอย่างนี้ตลอดเลย คุมไม่ได้ก็ตายซะ
ช้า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 
นิ้วชี้นิ้วชี้
ช้าดิ